เม็ดข้าวออกให้หมด
อ่าตอนนี้ตอนนี้ทำอะไรนะคะ อ่าวิธีทำอะไรคะเนี่ยบอกหน่อย
เห็ดนางฟ้าเชื้อมันเดินเต็มแล้วต้องเปิดปากถุง
อืม อืม
ต้อง
เชื้อเดินเต็มเปิดปากถุงใช่ไหมมันมันมีอะไรอยู่ข้างในเนี่ย
ให้มันงอก มันมีเม็ดข้าว
อ่ะ
เม็ดข้าวเปลือกที่เขาทำ
อ๋อต้องจิ้มเม็ดข้าวเปลือกออกเขาอุดเชื้อไม่ให้มันออกมาใช่ไหม
ข้าวเชื้อเขาอุด ถ้าไม่เอาข้าวเปลือกออกมันก็ไม่เกิดมาได้
นี่ไง ข้าวเปลือกต้องเอาออกให้หมด
มันเป็นบางทีก็เป็นข้าวฟ่างบางทีก็เป็นเม็ดไอ้ขนมเม็ดอันมนุ่น
อื ม อืมแล้วแต่เขาจะทำใช่ไหม
เขามาอุดปากกันนะ
แล้วแต่สิ่งที่เขาจะหาได้แต่
เป็นพืช เป็นเมล็ดพืช
ตอนนี้จะทำที่ไว้เห็ด
หน้าตา
ที่ไว้เห็ดแม่ตาดำเอาให้มา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันออกไม่ได้เนี่ยเชื้อมันออกบานไม่ได้นะ
ใช่คะอ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อุดตันนะ อุดตัน
อันนี้อันนี้คือเดี๋ยวนะอธิบาย
เป็นนางฟ้ามันจะออกออกไม่ได้
เชื้ออยากออกใช่ไหม
อันนี้มี มันมีติดเมล็ดข้าวไง
อ๋อ
เมล็ดข้าว
เขาอยากออกเห็ด
ความชื้นไม่พอก็ไม่ได้
ความชื้นไม่พอ
ร้อนเกินไปก็ไม่ได้เห็ดนางฟ้าดูแลยาก
ความชื้นไม่พอ แรงเกินไปก็ไม่ได้ดูแลยากมากนะคะเห็ดเนี่ย
ร้อนเกินไปก็ไม่ได้ไม่เห็ดฟางเห็ดฟางยิ่งร้อนยิ่งออก
อืม
เห็ดนี้ต้องอยู่ร่มบ้างอยู่แดดบ้าง
อืม
ลำไร ต้องควักออกมาให้หมด
คือให้มีความชื้นว่างั้นเถอะ ให้มีร้อนชื้น
ความชื้นก็ ความชื้นก็เข้าป่าถุงไม่ได้เข้าป่าถุงก็ดำไม่เกิดอีก
อืม
รดน้ำเลยนี่มันออกเต็มเตรียมตัวออกมันเดินเชื้อเนี่ยขาวๆนี่คือเชื้อเห็ดนี่
อืมเออเออเออเดินเชื้อละ
นี่ขาวๆนี่
เขาเดินเชื้อแล้วเขาอยากออก
อันนี้อันนี้อาจจะติดเชื้อก็ได้นะ
อืมเพราะนั้นเสียก็ออกจากเพื่อนเขาตัว
ต้องงัดออกงัดออก